สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปา ร้องคำ เป็นศิษยาภิบาลคริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันตามเคยนะคะ ทุกวันอังคารและวันศุกร์เป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้า ตอนนี้เราอยู่ในพระธรรมยูดาห์นะคะ ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าพระกรุณากับกรรมชั่วของมนุษย์ ก่อนสิ่งอื่นใดที่เราจะเรียนด้วยกันต่อไป ขอพระเจ้าทรงนำเราในการอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราเปิดพระวจนะของพระองค์ ใจของเราทั้งหลายจะเปิดออกรับรู้ถ้อยคำของพระองค์และพร้อมที่จะน้อมนำไปปฏิบัติตาม ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์มาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายในเวลานี้ กราบมอบไว้กับการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้เราก็มาถึงข้อที่ 8 แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความบาปที่จะนำไปสู่การพิพากษา ซึ่งท่านยูดาห์ได้กล่าวไว้ในตัวอย่างในพระคัมภีร์เดิม ซึ่งดิฉันได้สอนไปแล้วก็คือบาปของความไม่เชื่อของชนชาติอิสราเอล ซึ่งดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอย และก็บาปการที่อยากจะเป็นเหมือนกับพระเจ้าในทางที่ไม่ถูกต้อง และการแย่งเกียรติพระเจ้า อันนั้นก็คือดิฉันได้พูดถึงระวังบาปแบบลูซิเฟอร์ และคราวที่แล้วก็ได้พูดถึงบาปที่ร้ายแรงที่สุด จริงๆแล้วบาปทุกบาปร้ายแรงนะคะ ก็คือได้แก่บาปแห่งการล่วงประเวณี วันนี้เราจะมาดูด้วยกันในข้อที่ 8 นะคะ แม้กระนั้นเขาเหล่านั้นก็ยังเพ้อฝันกระทำให้ตัวเป็นมลทินและประมาทอำนาจของผู้ใหญ่และพูดจาก้าวร้าวศักดิ์สิริเทพ ฝ่ายอัครเทวทูตธิบดีมีคาเอล ครั้งเมื่อท่านได้เถียงกับมารเรื่องศพของโมเสส ท่านก็ยังไม่บังอาจกล่าวก้าวร้าวต่อมารเลย เป็นแต่เพียงกล่าวว่าให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงขนาบเจ้าเถิด แต่ว่าคนเหล่านี้พูดก้าวร้าวสิ่งที่เขาเองไม่เข้าใจ และการซึ่งเขารู้สึกตามสัญชาตญาณเหมือนสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีความคิด เขาก็ต้องถึงหายนะด้วยการนั้น ในข้อที่ 8 ถึงข้อที่ 10 ได้กล่าวถึงคนเหล่านั้นที่เป็นผู้สอนเท็จนะคะ ที่เป็นความบาปในด้านวาจา ซึ่งดิฉันจะกล่าวถึงในเรื่องนี้ก็คือตั้งชื่อเรื่องว่า สำเนียงส่อภาษากิริยาส่อสกุลนะคะ พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวถึงความบาปอย่างหนึ่งซึ่งเป็นอันตรายและก็ร้ายแรงมากแต่ว่าคริสเตียนไม่ค่อยตระหนักและส่วนมากเราก็ใช้อวัยวะนั้นทำบาปด้วยความเคยชินแบบไม่รู้ตัวหรือด้วยนิสัย อย่างไรก็แล้วแต่บาปก็คือบาป นั่นก็คือเรื่องคำพูดคำพูดเป็นเรื่องสำคัญมากซึ่งดิฉันเคยสอนไปแล้วในพระธรรมยากอบนะคะมัน ติดมาจากไฟนรกก็คือลิ้นของเรานั่นเองนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบบทที่3ข้อ2ได้กล่าวไว้ว่า เพราะเราทุกคนทำผิดพลาดไปหลายๆอย่างถ้าผู้ใดไม่ได้ทำผิดทางวาจาผู้นั้นก็เป็นคนดีรอบคอบแล้วและสามารถบังคับทั้งตัวไว้ได้ด้วยตอนนี้ท่านยากอบได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับลิ้นว่าเป็นอวัยวะที่ทำบาปมากกว่าอวัยวะอื่น คือทำบ่อยมาก เพราะเป็นอวัยวะที่เราใช้บ่อยด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะถ้าเรามีโอกาสอยู่ท่ามกลางคนตลอดหรืออยู่ด้วยกันกับหลายๆคนส่วนมากดิฉันอยู่คนเดียวนะคะไม่ค่อยได้คุยกับใครวันๆนอกจากลงไปข้างล่างก็อาจจะคุยกับน้องๆที่ทำงานด้วยกัน แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าดิฉันไม่ผิดพลาดนะคะดิฉันจะผิดพลาดในเรื่องความคิดที่ยังไม่ได้พูดออกมา ซึ่งก็ต้องระวังเหมือนกันในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตก็ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับคำพูดเกี่ยวกับเรื่องลิ้นไว้ว่าบทที่18ข้อที่21ความตายความเป็นอยู่ที่อำนาจของลิ้นและบรรดาผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน การหว่านอย่างหนึ่งก็คือการหว่านถ้อยคำ หว่านคำพูดนะ การพูดเป็นการหว่านด้วยเป็นการหว่านเมล็ดด้วย และเราหว่านเมล็ดชนิดไหนเราก็ต้องเก็บเกี่ยวเมล็ดชนิดนั้นด้วย เพราะพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเราตวงให้เขาด้วยทนานใดพระเจ้าจะตวงให้เราด้วยทนานไม่ใช่อันนั้นนะคะด้วยทนานที่ยัดสั่นแน่นพูนล้นโอ้โหไม่ธรรมดานะคะนั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวซึ่งบางครั้งเราไม่ค่อยตระหนักเรื่องคำพูดว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ คริสเตียนเรามีภาษานะคะคริสเตียนเราไม่ได้พูดภาษาเหมือนคนในโลกนี้ คริสเตียนจะต้อง ปรับเปลี่ยนเรื่องคำพูดการใช้คำพูดการใช้ภาษาใหม่เมื่อเรามารู้จักกับพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราว่าห้ามไม่ให้เราพูดภาษาหยาบคายหยาบโลนลามกห้ามเด็ดขาด ห้ามไม่ให้เราด่านินทาว่าร้ายป้ายสี ห้ามไม่ให้เราตัดสินพิพากษาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่น อย่าให้คำพูดตลบตะแลงออกมาจากปากของเราอย่าพูดมุสาอย่าโกหก ยังมีพระเจ้าของพระเจ้าอีกมากมายที่ได้กล่าวถึงคำพูดที่คริสเตียนจำเป็นที่จะต้องละทิ้งคำพูดเหล่านี้ที่เราจะต้องปรับเปลี่ยน ภาษาที่ไม่สุภาพก็เช่นภาษาพ่อขุนรามเป็นต้น บางคนรู้สึกว่ากระดากปากที่จะพูดสุภาพแต่ไม่กระดากปากที่จะพูด คำลามกสกปรกคำพูดที่ไม่ดีเราควรจะกระดากปากที่จะพูดในสิ่งที่ไม่ดี แต่มีความชื่นชมยินดีที่จะพูดในสิ่งที่ถูกต้อง ภาษิตไทยจึงได้กล่าวไว้ว่าปากเป็นเอกเลขเป็นโทนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งให้ความสำคัญเรื่องปาก ดิฉันได้สอนไปแล้วในเกี่ยวกับชนชาติอิสราเอลที่เขาชอบบ่นใช่ไหมคะคำพูดที่เขาบ่นประจำก็คือว่าปล่อยให้เราตายซะที่เนี่ย ในถิ่นทุรกันดารนี่แหละไม่ปงไม่ไปมันแล้วคานาอันตายซะที่นี่เถิดปล่อยให้เราตายที่นี่เถิด เขาก็พูดประโยคนี้ประจำพระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสว่า พระเจ้าจะทำตาม คำที่เขาบ่น พระเจ้าจะให้เป็นไปตามคำที่เขาบ่นอย่าลืมนะคะว่าบางครั้งเราอธิษฐานขออย่างหนึ่งแต่เราบ่นอีกแบบหนึ่ง บางครั้งการขอนั้นเป็นเพียงแต่พิธีแต่การบ่นนั้นออกมาจากหัวใจของเราพระเจ้าจะทรงตอบสนองตามความปรารถนาแห่งใจของเรา คำพูดจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากเมื่อเราพูดอะไรบ่อยๆมันออกมาจากความคิดของเรา พระเจ้าของพระเจ้าในพระธรรมมัทธิวได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่าคำพูดนั้นออกมาจากคลังแห่งจิตใจของเรา เราคิดอย่างไรเราก็จะพูดออกมาอย่างนั้น และสิ่งที่เราพูดบ่อยๆไม่นานมันจะกลายเป็นการกระทำเมื่อเราทำบ่อยๆมันก็กลายเป็นนิสัย พอกลายเป็นนิสัยแล้วเราก็ไม่รู้สึกตัวหรอกว่า เรากำลังพูดอะไร ดิฉันมีโอกาสที่จะ ตักเตือน มีโอกาสที่จะแนะนำ มีโอกาสที่จะพูดคุยกับคนเป็นจำนวนมากบางครั้ง เราก็จะแนะนำเขาเกี่ยวกับเรื่องคำพูด ซึ่งเรารู้ว่าบางครั้งเขาพูดไม่ถูกต้อง และเราก็ตักเตือนเขาเพราะว่า มีคนมาบอกเราว่า เขาไม่เหมาะสมที่จะพูดเช่นนี้ แต่เมื่อเราเรียกเขามาเตือนเขาบอกเขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้พูด คำตอบที่จะได้รับทุกครั้งเกี่ยวกับการเตือนเรื่องคำพูด ก็คือไม่ได้พูด ก็เพราะว่าเขาพูดโดยไม่รู้ตัว การพูดของเขากลายเป็นนิสัยไปแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่น่ากลัวและอันตราย พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึง พวกผู้สอนเท็จเหล่านี้ ซึ่งเขาใช้วาจา ใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้อง พระเจ้าของพระเจ้าได้ใช้คำว่าเขาก้าวร้าว เขาพูดก้าวร้าวต่ออำนาจ นะคะ เขาประมาทอำนาจของผู้ใหญ่ มีไหมคะที่คริสเตียนพูดประมาทอำนาจของผู้ใหญ่ ผู้ที่ปกครอง ผู้ที่มีอำนาจเหนือเรา เราต่อสู้ เราต่อต้านและเราประมาทเขา เราด่าเขา บางครั้งก็เป็นการด่าผู้นำ ท้องถิ่น ผู้นำระดับจังหวัด ผู้นำระดับประเทศเป็นไหมคะ พระเจ้าของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวถึงนี่คือคุณลักษณะของพวกที่ทำผิดทำบาป หมิ่นประมาทอำนาจของผู้ใหญ่บางครั้งก็ด่า มากไปกว่านั้นก็คือผู้ที่ปกครองแผ่นดิน ผู้ที่เป็น กษัตริย์ที่อยู่เหนือแผ่นดินที่ปกครองอยู่แผ่นดินนั้นๆ นั่นไม่ควรจะเป็นลักษณะนิสัยของคริสเตียน นั่นไม่ควรที่จะออกมาจากปากของคริสเตียน และในพระวจนะของพระเจ้าก็ยังได้กล่าวต่อไปว่า เขาหมิ่นประมาทนะคะ คนเหล่านี้พูดก้าวร้าว ต่อ ศักดิ์สิริเทพ ศักดิ์สิริเทพในที่นี้ก็หมายถึงผีมารซาตานเทพทั้งหลาย ซึ่งเป็นลูกน้องของลูซิเฟอร์ พระเจ้าของพระเจ้ายังเตือนเราว่าเราไม่ควรไปกล่าว ด้วยคำพูดที่ไม่ดีไม่ถูกต้อง ต่อวิญญาณเหล่านี้ แม้แต่ทูตสวรรค์มีคาเอล ครั้งเมื่อโต้เถียงกับมารเรื่องศพของโมเสส ท่านเองก็ยังไม่บังอาจกล่าวร้ายต่อมารเลยนะ คริสเตียนเราเป็นใคร พระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราว่าเราไม่ควรที่จะก้าวร้าวกล่าวก้าวร้าวต่ออำนาจ สิ่งที่เรามองไม่เห็นคืออำนาจมืดวิญญาณชั่ว และเห็นตัวอย่างขององค์พระเยซูคริสต์พระองค์ก็ไม่ได้ใช้วาจาที่ไม่ถูกต้องที่ไม่ดีกับผีมารซาตาน และในพระวจนะของพระเจ้ายังกล่าวต่อไปว่า เขากล่าวในสิ่งที่เขาเองไม่เข้าใจ เขากล่าวตามความรู้สึกตามสัญชาตญาณของเขา เหมือนสัตว์เดรัจฉานไม่มีความคิด โอ้โห แรงนะคะ เป็นไปได้ไหมคะ ที่หลายครั้งเราตัดสินเรากล่าวร้ายคนอื่น โดยที่เราไม่รู้ไม่เข้าใจ บางครั้งเราไม่ได้รู้จักคนนั้นอย่างแท้จริงอีกซ้ำไป เราเห็นบทบาทเห็นท่าทีเห็นบางช่วงบางตอนของเขา เราก็ตัดสินไปแล้วว่าคนคนนี้เป็นคนเช่นไร พระวจนะของพระเจ้าไม่ได้สอนให้เราที่จะกล่าวตัดสินคนอื่น วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเรา พระวจนะของพระเจ้าได้เตือนเราให้เราเป็นคนที่ใช้ความคิด คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดไปแล้วค่อยคิด ไม่เป็นเหมือนกับสัตว์เดรัจฉาน ก็คือสัตว์เดรัจฉานเป็นยังไงคะ ไม่คิด ไม่ต้องใช้ความคิด อยากจะพูดอะไรก็พูด อยากจะทำอะไรก็ทำ และไม่เคยคิดถึงผลที่จะตามมาจากสิ่งที่ตนเองพูดและก็ทำ เป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังในสายพระเนตรพระเจ้า พระเจ้าได้ทรงสอนให้คนของพระองค์มีทั้งสติและมีทั้งปัญญา พระวจนะของพระเจ้าได้ทรงสอนให้คนของพระองค์ที่จะใช้ความคิดมากกว่าที่จะพูด พระวจนะของพระเจ้าได้สอนให้คนของพระองค์เรียนรู้ที่จะทำทุกอย่างด้วยความเข้าใจด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ตามสัญชาตญาณเหมือนสัตว์เดรัจฉาน เหมือนกับคนเหล่านี้ที่ใช้วาจาจับจ้วงทำร้ายคนอื่นฟาดฟันคนอื่น คำพูดของเราเราต้องรับผิดชอบทุกถ้อยคำต่อพระพักตร์พระเจ้า ถ้าเราไม่ได้ทำความผิดในด้านวาจาเราก็นับว่าเป็นคนดีรอบคอบแล้ว ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาเราทั้งหลายบางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้คำพูด แต่เราใช้การเขียน เพราะว่าเดี๋ยวนี้มี Facebook มี LINE ให้เราที่จะเขียนอะไรลงไป ในการที่เป็นคำพูดของเรานั่นแหละ เป็นการสื่อสารนั่นแหละ ความคิดของเราออกไป นั่นก็เป็นคำพูดของเราด้วยเช่นเดียวกัน เราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราเขียน ในสิ่งที่เราคิด ในสิ่งที่เราพูดออกไป ไม่ว่าดีหรือชั่ว แล้วหว่านสิ่งที่ดีเราก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งที่ดี เราพูดสิ่งที่เป็นพระพร สิ่งที่เสริมสร้าง สิ่งที่ทรงคุณ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่ช่วยที่จะสนับสนุนคนอื่น เราก็จะได้รับผลกลับตามมา เหมือนที่เราได้หว่านออกไป ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยคนของพระองค์ ที่จะมีคำพูดที่สะอาดบริสุทธิ์เสริมสร้างให้กำลังใจ และก็หนุนน้ำใจ ไม่ใช่ทำร้ายและฟาดฟันซึ่งกันและกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ